ดับเบิลยู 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 ดอท ครูพร้อม ดอทคอม เปิด หก ฟังก์ชัน วันแรก สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดใช้งานทะลุหมื่น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วไปรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดให้บริการเว็บไซต์ ครูพร้อม ดอทคอม เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจากการตรวจสอบเว็บไซต์ครูพร้อมนั้น ด้านในจะประกอบไปด้วย หก ฟังก์ชันให้เลือกใช้งาน ได้แก่ หนึ่ง ฟังก์ชันอยากเรียน ด้านในของฟังก์ชันนี้จะรวบรวมบทเรียนที่น่าสนใจ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มีจำนวนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บทเรียน โดยให้ผู้เรียนได้เข้าใช้งาน สามารถพิมพ์เพื่อค้นหาเรื่องที่สนใจ ในช่องค้นหา จากนั้นกดเข้าไปแล้วระบบจะแสดงข้อมูล การเรียนรู้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งประกอบไปด้วยภาพและตัวอักษร สอง ฟังก์ชันอยากรู้ ฟังก์ชันนี้ด้านในจะรวบรวมสื่อและกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมการเรียนรู้นอกตำราเรียน รวม สี่สิบเก้า เรื่องที่น่าสนใจ เช่น เรื่องของภาษา เรื่องของกฎหมายเป็นต้น สาม ฟังก์ชันอยากดู ด้านในของฟังก์ชันนี้จะเป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ใหม่ผ่านไลน์และรายการที่น่าสนใจ เช่น เรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาเด็ก ความรู้ด้านเทคโนโลยีเป็นต้น โดยมีรายการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ สี่ ฟังก์ชันอยากทำ ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบลงมือทำ และจะเต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจ ชวนให้คิด ชวนให้ทำ ถึงจำนวน สองร้อยสิบสอง รายการ เช่น วิธีการทำอาหาร การจัดดอกไม้ การสร้างสรรค์ผลงาน งานศิลปะ เป็นต้น ห้า ฟังก์ชันอยากสอน ใครที่เป็นครูควรลองเข้าฟังฟังก์ชันนี้ เพราะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของครู พร้อมแนะแนวทางการสอนที่หลากหลายในทุกระดับชั้นและหลากหลายวิชา หก ฟังก์ชันอยากแชร์ ฟังก์ชันนี้เป็นการ challenge ของคนที่อยากลองเป็นคุณครู โดยการสร้างสรรค์คลิปตามความยาวที่กำหนด เนื้อหาด้านในคลิปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่อยากจะแชร์หรือบอกต่อ โดยกระทรวงศึกษาธิการจะนำตัวอย่างคลิปของคุณครู หรือบุคคลทั่วไปที่ร่วมกิจกรรมนำมาเสนอในเว็บไซต์ครูพร้อม อีกทั้งจะมีการใส่เครดิตเจ้าของคลิปให้ด้วย ยอดใช้งานครูพร้อมวันแรกทะลุหมื่น ขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่า การใช้งานครูพร้อมวันแรกมีผู้ให้ความสนใจเข้าใช้งานถึงหลักหมื่นคน ซึ่งมีนักเรียน ครูและประชาชนทั่วไป อีกทั้งก่อนหน้านี้นางสาวตรีนุชได้เปิดเผยถึงการดำเนินงานของสธ.ในการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิด โดยแบ่งออกเป็นสองระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง วันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ก่อนเปิดภาคเรียน สิบเอ็ด วันทำการ จะเป็นการเตรียมความพร้อมของครูนักเรียนและผู้ปกครอง โดยจะมีกิจกรรม สอง ระบบคือ การเรียนระบบออนไลน์ ซึ่งขณะนี้ได้จัดทำเว็บไซต์ครูพร้อมเพื่อเตรียมครูนักเรียนประชาชน ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และการจัดกิจกรรมรูปแบบออฟไลน์ การจัดกิจกรรมต่างๆ ขอให้สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติตามมาตรการของสบคจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ ส่วนระยะที่สอง การเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ ห้า รูปแบบได้แก่ On-site เรียนที่โรงเรียนโดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของสบค On Air เรียนผ่าน ดี แอล ที วี On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ออนไลน์ เรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร การเรียนรู้ทั้ง หก ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเป็นครูหรือเป็นประชาชนทั่วไป สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทครูพร้อม ดอทคอม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ช่องข่าวจริง Channel ขอตัวไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ